เขาสิไปจอดกินข้าวร้านใดเลย
โอ้ร้านนั่นดิพี่ร้านเก่านั่นน่ะข้าวหน้าขนส่งอ่ะ
ข้าวหยังเกาะ
ร้านเก่าข้าวหน้าขนส่ง
ข้าวหน้าขนส่ง แบบใด
ข้าวหน้าขนส่งแหมร้านเก่าน่ะที่เขากินน่ะ
เขาหูร้านเก่าน่ะข้าวหน้าขนส่งน่ะแบบใด กูเคยกินแต่ข้าวหน้าเป็ดหน้าไก่เด้ข้าวหน้าขนส่งรถเมล์ที่มันแล่นอ้อมจานคนขายตั๋วที่มัน ย่างต้นเตี้ยต้นเตี้ยนั่นเขาอยู่บันบ่หรือแบบใด
ข้าวหน้าขนส่ง ร้านอยู่
ข้าวหน้าเป็ดเขาเอาเป็ดหาดเทิงจาน ข้าวหน้าขนส่งเขาสิเอาอย่างเอาป้ายรถเมล์มาตั้งจีหรือแบบใด
มันบ่แม่นจังซั่น ร้านเก่าข้าวหน้าขนส่ง
เอา ข้าวหน้าเป็ดเคยกินบ่ มึงเคยกินข้าวหน้าเป็ดปะ
เคย
เคยเขาเฮ็ดจังไหนเอาข้าวว่าง
เป็ดข้างเทิง
เอาเป็ดวางทั้งจาน
เออ
ข้าวหน้าขนส่ง
เออข้าวหน้าขนส่ง
เขาสิเอา รถเมล์รถสองแถวมาวางไว้เท่าไหร่มึงสแตกเจ้
โอ้ ร้านเก่าหน้าขนส่ง
กูหิวข้าวแท้เลยกูไม่ได้เล่นเด้
ร้านมันตั้งอยู่หน้าขนส่ง
กูหิวข้าวแท้เลยกูไม่ได้เล่นเด้ข้าวหน้าขนส่งกูเกิดมาโคตรพ่อโคตรแม่กูก็ไม่เคยเห็นหรอก จะแข็งเว้ย
กินดอกมือนี่กูบ่กินข้าวดอก
ถามดีๆมากวนตีนข้าวหน้าขนส่งข้าวหน้าขนส่งมึงบ้าสิกูจะไม่ได้ยำตัวอยู่จับจับจับคนนั้น โอ้ย กินข้าวหน้าอื่นไม่ได้ตีแล้วเนี่ย หน้าขนส่งมาดิแม่ กำลังตักใส่ช้อนคนขายตั๋วอยู่ทั้งช้อนตั๋วปะคาตั๋วปะคาไปใส่จ้าไปใส่จ้า บ้าละมั้ง เข้ายังกินแดกข้าวหน้าขนส่ง เขาไปแย่งมันให้ได้หลักสูตรแรกอ่ะมึงต้องไปแย่งมันให้ได้ ไป แย่งมันแย่ไป แย่ไป เดี๋ยว นี่ มึงแง่ดีมึงแง่ให้มันถือบอลดี เข้าไป แง่ได้ แง่ไป ชิดตัวชิดตัวจะไปแตะขามันนี่เดี๋ยว มึงจะไปย่วงหลังเขาเนี่ยมึงเข้าไปเบียดดิหัวไรอ่ะเข้าไป เอาไหม นี่ บ่ได้บ่ได้มันนี่ไม่หัวไรนี่มึงต้องเก่งนี่มึงต้องเก่งกึกบ่เป็น เฮ็ดคือคนบ่มีแห้งนี่เฮ็ดคือขี้กระตือกนี่ เข้าไปไหมเนี่ยไหม โอ้ยมึงมีแห้งหมดแล้วเนี่ย บอกให้ไปเรียนคึก
โอ้ย เตะให้เบิ่งดูเดี๋ยวบอกแต่ผู้อื่นโอ้ ให้สิเตะได้เว้ยบอกนั่นบอกนี่อยู่ เตะมึงดูดิเตะมึงดู เตะให้มึงดู
เอาบอกว่าได้มึงเห็นกูเป็นโค้ชเนี่ย